ท่ามะกอกจันทบุรีนะคะโบสถ์สวยมากทุกคน
จันทบุรี
ฮะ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  วัดวัดอะไรนะ ท่ามะกอกเหรอ วัดท่ามะกอกนะคะทุกคนโน่นโน่นโน่นเด็กป่วง ไหนไปอ้วน ไปไปไป อาหาร ทำไม่ของเยอะ สวยมากเลยนะคะทุกคนโบสถ์โบสถ์เป็นรูปเรือนะคะ โบสถ์เป็นรูปเรือเขาเรียกเรืออะไร เรือสำเภาใช่ไหม ถ้าเกิดว่าไม่ถ่ายตรงข้างหน้าก็จะไม่ค่อยเห็นว่าเป็นรูปอะไรนะ อันนี้ถ่ายด้านข้างนะคะทุกคนอันนี้ถ่ายด้านข้าง ใครผ่านมาก็แวะไหว้ได้นะคะทุกคน
จัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุ เสี่ยงเซียมซี ภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอ
จะพาเลาะไปทางโน้นก็อุ้ย บรรยากาศรอบโบสถ์เด้อ ร้อนมากเลย วัด ท่ามะกอกจันทบุรีนะคะโบสถ์สวยมากโบสถ์เป็นรูปเรือนะคะทุกคน
จันทบุรี
ฮะ
ไม่มีจันทบุรี
ไม่มีจันทบุรีเหรอเอาแล้วที่นี่ที่ไหนอ่ะ
วัดท่ามะกอกอย่างเดียว
เอามาอ๋อวัดท่ามะกอกอย่างนี้
ถ้าวัด
มันไม่มีจันทบุรี
จันทบุรีอยู่ ข้างบนนู่น
โอ้เหรออ๋อตรงนี้ที่วัดท่ามะกอกใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่วัดไม่ใช่จันทบุรีเหรอ
ไม่
อ้าวตายแล้วป้าเข้าใจผิดใช่ไหม โอ้ยขอโทษขอโทษนะคะ โอ้มันไม่ใช่จันทบุรีนะคะต้องไปอีกจันทบุรีต้องไปอีกนะคะทุกคนท่ามะกอกเฉยๆ ปลาทับทิมปะ ใช่ไหม สวยนะคะ บรรยากาศสวย นี่นี่นี่ รถเมย์เป็นอะไร
จะไปโรงแรมไหม ไปโรงแรม
อ้าวโตจะไปกับน้องใช่ไหม
ได้
ฮะ ไม้ก่อนนะคะทุกคน
วัน คนวันนี้หนูว่ามา มาเที่ยวรีสอร์ทและหนูก็เลยแวะ แวะทำบุญก่อนแล้วก็เดี๋ยวต่อถ้าทำบุญเสร็จก็ออกเดินทางวันนี้ หนูจะพาไปชมวิวกัน
สวยไหมทุกคนเราสวยไหม สวยไหมบรรยากาศ
เสียว เสียวมากกว่า
เสียวมากเลย อันนี้มันวัดอะไรนะ วัดอะไรนะ จำชื่อวัดไม่ได้ บรรยากาศมองเห็นบรรยากาศสวยมากเลยนะคะทุกคนดูวิวดูวิว
เอาด้วย
สวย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 บนภูเขานะคะ
โอ้โห
เนี่ยลองรถเมย์ดูรีวิวที่นั่งสวยไหม
สวย
วัดอะไรนะวัดชื่อวัดว่า
ดู
สวยจังทุกคนแล้วก็มาไหว้ปู่นะคะ ตรงนี้มีปู่ จำชื่อปู่ไม่ได้
เขาวันไซ วัดเขาวันไซ
ศาล
วัดเขาวันไซ
ศาลเจ้าพ่อ
วัด
มหาลาภเขาวังไทรนะคะทุกคน
หนูมาที่วัดเขาวันไซ
มันมีที่จุดตรงเดียวนะ
ตรงๆ
ได้ไหน
แล้วรถเมล์ก็เขาด้วยเหรอลูก
ในเบอร์เนี้ย
เบอร์อะไรของป้าออน
เบอร์ที่สิบสอง
เป็นทางเดิน
สาวสิ่งของจะสูญหาย
ตกลงไปนะ
ผู้มีความสมหวังทำอะไรต้องระมัดระวังเดินทางไปไหนมาไหนจะมีโชค